สวัสดีนักเรียน ต่อไปนี้จะสอนแคลคูลัสปี 65 ตอนที่ 5 นะโจทย์อนุพันธ์ แล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงต่อ เพราะว่าเราเสียเวลาเรียนไป1สัปดาห์ก็ เรียนออนไลน์ชดเชยไป พอสมควรนะ เพื่อทำให้เราได้เรียนได้เข้าใจมากขึ้น เอกสารก็เอกสารอันเดิมนะ เอกสารเดิมที่ใช้ประกอบการเรียนก็คือเอกสารชุดนี้ นะ เรื่องแคลคูลัส ก็นักเรียนเปิดไปดูหน้าที่ 49 นะข้อ 30 นะ ข้อ 30 เนาะ หน้าที่ 49 ก็ อธิบายตัวอย่างเป็นบางข้อบางอันเนาะ หน้าที่ 30 ถ้า f(x) เท่ากับ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x บวก5จงหาค่า ของ นะ จงหาค่าของ diff d f pi x นะ d f pi x บวก d fx dx บวก fx อันนี้ f pi x ก็คือ diff อีกทีหนึ่ง f pi x แล้วเรา diff หาอนุพันธ์อีกทีหนึ่งมันก็ มีอนุพันธ์แล้วเรา diff อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือนี่ฟังก์ชันธรรมดาแล้วก็ diff fx นะอันนี้ก็คือถ้ามีค่าก็คือ f pi x นั่นเอง เนาะ ก็ให้หาค่าบอกฟังก์ชันธรรมดามา จาก f(x) กับ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x บวก15ให้เป็นสมการเบอร์1 diff 1ครั้งนะ diff fx ก็คือ f pi x diff 1ครั้งก็ได้เป็น2 3 6 x กำลัง2 6x บวกด้วย12 dx x เท่ากับ1 diff 5ได้0ไม่ต้องใส่ อันนี้ให้เป็นสมการที่2อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือ diff ของ fx นั่นเอง ต่อไปเรา diff อันนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็น diff ของ f pi x ใช่ไหม diff ตัวนี้เข้าไปอีกทีก็คือ diff อันนี้เข้าไปก็เป็น 12x หาอนุพันธ์อันนี้ก็คือลบ6 diff 12 by dx เท่ากับ0ก็ให้เป็นสมการเบอร์1เบอร์2เบอร์3โจทย์บอกว่าเอามาบวกกันทั้งหมดใช่ไหมก็แสดงว่าเอา fx บวกกับอันนี้บวกกับอันนี้ก็คือเหมือนกับเอาอันนี้ บวกกับอันนี้บวกอันนี้บวกกัน3บรรทัดเลยก็เหมือนสมการเบอร์1เบอร์2เบอร์3บวกกัน เพราะนั้นออกมานะเบอร์3เบอร์3นะใช่ไหม diff f pi x นี่คือเบอร์3บวกสมการเบอร์ที่2คือ f pi x ก็คือdiff fx diff fx ก็คือ f prime x เองเบอร์ 2 แล้วก็บวกด้วยเบอร์ 1 ก็คือฟังก์ชันเดิม เพราะนั้นบวกกันนักเรียนก็จับบวกกัน เอา12 x ลบ6บวก อันนี้เข้าไปเขียนลงมาบวกกัน พอบวกกันออกมา ก็เวลาดูก็บวกเป็นคอลัมน์คอลัมน์นี้จะดูง่ายกว่า พวก x 2x กำลัง3ลอกลงมา x ลบ6ลบ 3x กำลัง2กับ 6x กำลัง2ก็เป็น 3x กำลัง2 12x ลบ 6x ก็เหลือ 6x 6x บวก 12x ก็กลายเป็น 18x ต่อไป5บวก12เป็น17 17ลบ6เหลือ 11คำตอบก็คือได้เท่านี้นั่นเอง คำตอบก็ได้เป็น คำตอบของอันนี้ก็คือ 2x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 18x บวก 11 เป็นคำตอบแค่นี้นี่ถือว่าไม่ยากเนาะ ไม่ยาก ส่วนข้อที่ 31 นี้ให้นักเรียนไป ลองทำดูเองเนาะ ใช้สูตรให้หา g pi g pi 4ก็ต้องหา g pi x g pi x นะ g pi x ก็คือ diff ก็คือตัวหน้านี่ตัวหลังก็หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า ใช้สูตรอันนี้ตัวหน้าก็คือ square root x diff ตัวหลังก็คือ f pi x ใช่ไหมบวกตัวหลัง fx diff ตัวหน้าก็คือ diff square root x by dx square root x f pi x บวก fx แล้วก็ diff x กำลัง1ส่วน2ก็ diff ออกมาทำนั่นเนี่ยทำออกไป ทำออกมาก็จะได้คำตอบคำตอบก็คือลบ37ส่วน4เนาะนี้ข้อ31ให้เรียนไปทำเอง แล้ว มี2ข้อย่อยมีข้อ1ย่อย แล้วข้อ2ย่อยก็ให้เรียนทำเองนะคำตอบข้อ2ย่อยตอบลบ23ส่วน11ครูไม่อธิบายให้เรียนทำเองเนาะ ทำเอง ต่อไป ให้ตัวอย่างอันหนึ่งนะ ให้เรียนไปทำข้อที่32ข้อ32ให้เรียนทำเอง เรียนก็มาดูข้อที่33ให้เรียนทำเองอันนี้จะยากหน่อยนะครูมีโอกาสก็จะเฉลย ทีหลังนะ เฉลยทีหลังเฉลยอาจจะเฉลยในห้อง ต่อมาดู นะ ข้อนี้ควรเฉลยเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำเองแล้วกันเนาะ ยังไม่ให้เป็นตัวอย่างเนาะอาจจะไปอธิบายในห้อง ต่อไป นักเรียนดู ให้ทำข้อที่3ดูตัวอย่าง ให้ทำข้อที่34อันนี้ให้ทำครูจะให้ ตัวอย่างเป็นข้อ35ดูข้อ35เป็นตัวอย่างเนาะข้อ35 กำหนด f(x) เท่ากับ absolute x กำลังสองลบ 4x บวก 12 จงหา f pi 1 กับ f pi 2เนี่ยสังเกตดู x เป็น 1 กับ x เป็น 2 เพราะฉะนั้นเราทดลองดูถ้า x เป็น 1 ถ้า x เป็น 1 x เป็น 1 ก็ absolute เอาตรงเนี้ย ลองหาดูว่า x กำลังสองลบ 4x บวก 2 นะ ค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ เอา 1 ไปแทน ได้เป็น 1กำลังสองลบ4คูณได้ 4 ได้เป็น 2 ก็ได้เข้ากับเท่าไหร่ ได้ลบ 1 เพราะฉะนั้นแสดงว่า ถ้า x เป็น 1 ปุ๊บ ค่าฟังก์ชันตัวนี้
ไม่รอคือไม่ได้กิน
น้อยกว่า 0 เพราะนั้นพอน้อยกว่า 0 ปั๊บนักเรียนก็จะต้องนึกถึง สมบัติของค่า absolute นะขอทบทวนหน่อย สมบัติของค่า absolute ที่ว่านะ สมบัติของค่า absolute ที่ว่า อะไร นะ สมบัติของค่า absolute นี่ทบทวนให้เนาะabsolute ของ x จำนวนจริง x แบ่งเป็น 2 กรณีเนาะ จะเท่ากับตัวมันเองเมื่ออะไรเมื่อตัวเนี้ย x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เป็นบวกหรือเป็น 0 แต่จะเป็นลบของตัวเองก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า 0 อันนี้เป็นคุณสมบัติของค่าสมบูรณ์นะ มันค่าสมบูรณ์ ตกลง ตัวเนี้ย ลบ 1 ถ้า x เป็น 1 เอาไปแทนใน absolute ของ x กำลังสองลบ 4x บวก 21 ได้ลบ 1 ก็แสดงว่า ค่าจำนวนจริงตัวนี้น้อยกว่า 0 เพราะน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้น f(x) เท่า absolute ของ x กำลังสองลบ 4x ก็ต้องเป็นลบของตัวมันเองก็คือลบของวงเล็บ ลบของ x กำลังสองลบ 4x บวก 2 นั่นเองสำคัญตรงนี้ พอฟังก์ชันเป็นลบปุ๊บก็คือถอดวงเล็บออกมาลบคูณเข้าไปลบ x กำลังสอง
ไม่เอาอันนี้นมหวาน
นะลบคูณลบเป็นบวกบวก 4x ลบคูณบวกได้เป็นลบก็ออกมาฟังก์ชันนี้ เพราะนั้น f pi x ก็ก่อนดิฟ1ครั้งก็ได้ลบ 2x บวก4ใช่ไหมดิฟนี่เราต้องการหา f pi 1เอา1ไปแทนที่ตัว x 1ไปแทน ลบ2คูณ1ใช่ไหมลบ2คูณ1 4ก็ได้เป็นลบ2บวกกับ4ก็ได้เป็น2เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บค่าตัวนี้ ตัวแรกนี่เก็บไว้ก่อนต่อมาหา f pi 2เพราะนั้นเราทดลองเอา x เท่ากับ2ไปแทนในฟังก์ชัน แทนในตรงนี้อีกนะ ถ้า x เท่า2 x กำลัง2ลบ4คูณ x บวก2ก็คือ x กำลัง2ลบ4คูณ2บวก2 4คูณลบ8บวก2ได้เป็นลบ8ใช่ไหม 4บวก2เป็น6 6 6ลบ8ก็จะออกมาจะได้เป็นลบ2ลบ2ซึ่งลบ2เนี่ยลบ2ก็จะมีค่าน้อยกว่า0ก็แสดงว่าf absolute ของตัวนี้ใช่ไหมต้องเท่าลบของตัวมันเองก็เท่ากับลบ ลบ x กำลัง2บวก 4x ลบ2ลบ x กำลัง2หาอนุพันธ์ก็ได้ลบ 2x บวก4พันหา f พาย2เอา2ไปแทนได้ลบ4บวก4ได้0เพราะนั้นค่าตัวนี้เก็บไว้ตัวหนึ่งแต่เนื่องจากว่าค่า2ค่านี้โจทย์ต้องการนำมาบวกกันนั่นก็เอา2บวกกับ0ก็ได้เท่ากับ2คำตอบก็คือ2ตรงนี้เป็นคำตอบ นี่2นั้นในข้อที่34เนี่ยวิธีการทำสไตล์การทำก็ทำคล้ายๆกับข้อที่35นักเรียนไปทำนะ นักเรียนไปทำ ต่อไปให้ตัวอย่างอันหนึ่งนะให้ข้อที่36เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง นะ เพิ่ง10 นาทีครูขอสอนอีกอันหนึ่งเลย ก็ fx เท่ากับ square root x บวก x จงหาเซตคำตอบจำนวนจริง x ที่ทำให้ f pi x มากกว่าเท่ากับ0เพราะนั้นให้อนุพันธ์เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0ให้หาค่า x ออกมา ก็ไม่ยาก fx เท่ากับ fx เท่ากับ square root x บวก x ก็คือ fx เท่า x กำลัง2บวก x x เพราะนั้นหาอนุพันธ์ diff เข้าไปใช้สูตรอะไรใช้สูตร dx กำลัง n ใช่ไหม ใช้สูตร dx กำลัง n by dx เท่ากับนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขียนไม่ติด เท่ากับอะไร เท่ากับ n คูณ x กำลัง n ลบ1นะใช้สูตรตรงนี้ นะตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ย diff x กำลัง2ก็1 2 x กำลัง2ลบ1นะ df x เท่ากับ1ต่อมา ก็ได้1 2 x กำลังลบ1บวก1 1 2ลบ1ก็ได้ลบ1 2เนาะ เอาลงมาข้างล่างเอามาล่างก็เป็น1 2 x กำลัง ลบ1 2ลงมาข้างบนลงมาเป็นข้างล่างเป็น x กำลัง1 2ก็คือ1ส่วน2คูณ square root x เองบวก1นี่ f pi x ที่โจทย์บอกว่าให้หาค่าจำนวนจริง x ที่ทำให้จำนวนนี้ เป็นไง มากกว่าเท่ากับ3ก็แสดงว่า f pi x ตรงนี้มากกว่าเท่ากับ3เพราะฉะนั้น1ส่วน2 square root x บวก1ก็มากกว่าหรือเท่ากับ3เอาบวก1ข้ามฝั่งมาลบนี้เป็นเหลือ2ใช่ไหมเหลือ2ก็2ไปคูณนี่เป็น4ก็จะเหลือ1ส่วน square root x เท่ากับมากกว่าเท่ากับ4ยกกำลัง2ทั้งสองข้าง ยกกำลัง2สองข้างก็เป็นแบบนี้ออกมา1 square root x ยกกำลัง2ได้1ส่วน x ใช่ไหม square root x ยกกำลัง2ก็ได้ x ตัวใน4กำลัง2เป็น16ก็แสดงว่า1ส่วน x มากกว่าหรือเท่ากับ16หรือ คูณไขว้นี้ลงมาก็แสดงว่า1ส่วน16มากกว่าหรือเท่ากับ x 1ส่วน6มากกว่าเท่ากับ x ใช่ไหมก็เขียนกลับใหม่ก็ x น้อยกว่าเท่ากับ1ส่วน16นะ แต่
ไปซื้อที่มอมี กับไอ้ตรงเนี้ย ที่มอมีฝากใครซื้อได้
ไปซื้อเองดิ
เสาร์อาทิตย์สหกรณ์ไม่เปิด
น้องรหัสมันเยอะแยะ
ฝากน้องรหัสซื้อให้แล้วให้มันส่งไปให้
ไม่
ทำไม่ได้นะ
x น้อยกว่าเท่ากับ1ส่วน6ทีนี้นักเรียนมาดูตัวว่าx เป็นอะไรได้บ้างเนื่องจากโจทย์มันมีอะไรเนี่ย โจทย์มันมี square root x ใช่ไหม square root x เป็นจำนวนจริงเนี่ยเป็นจำนวนจริงก็แสดงว่า x เนี่ยตัวนี้จะต้องเป็นจำนวน จริงบวกหรือมากกว่า0คือติดลบไม่ได้เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ x เนี่ยมากกว่า0ใช่ไหม x ยังมากกว่า0
280ก็ได้หรือ300ก็ได้แล้วแต่
เพราะฉะนั้น x เป็นจำนวนจริงบวก x จำนวนจริงบวกก็คือ x มากกว่า0ก็คือ0น้อยกว่า x 0น้อยกว่า x x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน16เองเป็นคำตอบนั่นเอง นะอันนี้ก็ไม่ยากนักเนาะก็ ดูเงื่อนไขระหว่างโจทย์ที่ให้มา แล้วก็ diff พอ diff เสร็จแล้วก็ให้มากกว่าเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ3แล้วหาค่า x ออกมา ได้ค่า x ออกมาตรงเนี้ยได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าดูให้ทั่วๆ square root x เนี่ยเป็นจำนวนจริงก็แสดงว่าตัว x นี่จะต้องมากกว่า0ติดลบไม่ได้ถ้าติดลบ square root เลขติดลบเช่น square root ลบ2เนี่ยจำนวนที่ไม่จริง นะ ไม่เรียกไม่จริงเพราะฉะนั้นจำนวนเนี่ยจะต้องมากกว่า0มากกว่า0แล้วเขาบอกว่า คำตอบจำนวนจริง x ทำให้มากกว่า0มากกว่า0เนาะ
หรือเปล่า คิดไม่ผิดหรือเปล่า อ๋อ
มากกว่าเท่ากับ3
แต่เดี๋ยวหนูต้องโอนให้แม่ของเดือนหน้า1,000 ค่าเงินเดือนหนูออกเนาะ หนูโอนให้1,000โอเคป่ะคือตอนนี้แอปธนาคารมันใช้ไม่ได้ที่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่างเงี้ยเลขไม่จริงนะเช่น
หนูแบ่งค่ากินมา
เพราะฉะนั้น ก็อธิบายตัวอย่างเพราะนั้นการบ้านที่นักเรียนจะต้องไปทำนะ การบ้านก็ทำข้ออะไรบ้างทำข้อที่ SW เนาะ
เข้าไม่ได้เลย
การบ้านก็ทำข้อที่เท่าไหร่34นะ การบ้านทำข้อ
แม่1,000
34
หรือว่าแม่เอา ผ่านไหมล่ะ
34
เองเก็บเงินเท่าไหร่
แล้วก็33
โอ้เก็บได้เดือนละ8,000
8,000ก็พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
33
พอแล้ว
32
พอแล้ว
32แล้วก็31เนาะ31
คือผมว่าอยากเก็บให้มันเป็นก้อนเนาะ
ค่อยๆเก็บไปเถอะ
ก้อนใหญ่
เก็บธนาคารให้หมดแล้วลูก
อ่ะตกลงก็เพียงแค่นี้
ถ้ามันมีสำรอง
เดี๋ยวครูจะจดสรุปอีกทีว่า
เป็นเงินที่เราสามารถสำรองใช้ได้ ในกรณี
การบ้านครูให้อะไรไปบ้าง นะการบ้านให้อะไรไปบ้าง
ค่ากระดุมอะไปซื้อมา
เข้ามาบอก
การบ้านให้อะไรไปบ้าง
ก็คือเหมือนค่ากินค่าอยู่
ถ้าไม่